ต่อไปเป็นการปฏิบัติ ในท่าเดินตามปกติและหยุดจากการเดินตามปกติทั้งสามรูปแบบนะครับรูปแบบที่หนึ่งแล้วหยุดเป็นจังหวะพร้อมนับ เปิดจังหวะพร้อมนับและเปิดจังหวะไม่นับ ในการเดินในท่าเดินตามปกติชุดคำสั่งครับเข้าเดินการปฏิบัติให้มือซ้ายทิ้งดิ่งครับมือขวาอยู่ในลักษณะนะครับของท่าสวนสนามนำมือซ้ายขวาไปอยู่บริเวณหัวเข็มขัด แล้วจากนั้นตบเท้าไปข้างหน้าของขัดมือขวาไปข้างหลังในก้าวต่อไปเราก็ทำมือหลวง นะครับแล้วเดินตามปกติจะสั่งแบบ นะครับเขาหยุดแบบปิดจังหวะพร้อมนับ กระบวน เออ เดิน แล้วหยุดจังหวะ นะครับเมื่อสิ้นคำบอกจังหวะหนึ่งนะฮะให้ก้าวขาตบเท้าเสียงดัง นะครับพร้อมมือทิ้งดิ่งข้างลำตัว น้ำหนักตัวอยู่เท้าหน้านะครับลำตัวตรงเท้าหน้าเท้าหลังเปิดส้นเท้า และลักษณะของเท้าหลังเหยียดมือไปทางด้านหลัง ในจังหวะที่สองนะครับยกยกส้นเท้าหลังขึ้นเล็กน้อยแล้วนำมาชิดอัดกับส้นเท้าหน้านะครับในลักษณะเกร็งนะครับเท้าหลัง ทั้งท่อนนะครับชิดอัดให้เรียบร้อยปฏิบัติท่ายกอกแล้วค่อยนับ กำลังพล แล้วหยุดจังหวะ ต้ม ต่อไปเป็นการปฏิบัติในท่าหยุดจากการเดินตามปกติให้ปฏิบัติ แบบเปิดจังหวะพร้อมนับนะครับการเปิดจังหวะพร้อมนับในจังหวะที่หนึ่งนะครับตบเท้ามือกำสิ้นเสียงตบครับจากนั้นถึงปฏิบัติในจังหวะที่สองกำลังพล อ้า เดิน เอา หยุด ต่อไปเป็นการปฏิบัตินะครับในท่าหยุดจากการเดินตามปกติให้ปฏิบัติแบบเปิดจังหวะไม่นับนะครับเปิดจังหวะไม่นับให้ปฏิบัติต่อเนื่องโดยในจังหวะที่หนึ่งยังคงกำมืออยู่นะครับ จากนั้นชิดนะครับพร้อมเหยียดมือออกในท่าตรงและปฏิบัติท่ายกอกกำลังพล อ้า เดิน เอา หยุด ต่อไปเป็นการปฏิบัติในท่าเดินสวนสนามและหยุดจากการเดินสวนสนามนะครับจะให้ปฏิบัติสามแบบ โดยปฏิบัติแบบปิดจังหวะพร้อมนับเปิดจังหวะพร้อมนับและเปิดจังหวะ ไม่นับแบบรูปแบบที่หนึ่งจะให้ปฏิบัติแบบปิดจังหวะพร้อมนับ กำลังพลสวนสนาม เอา เดิน แล้วหยุดจังหวะ ครับการปฏิบัติ เมื่อสิ้นคำบอกจังหวะหนึ่งนะครับให้ตบเท้าฟรีมาหนึ่งก้าว นะครับตัวอยู่กับเท้าหน้า นะครับมือซ้ายเป็นหัวขันมือขวาพันไปด้านหลัง นะครับเท้าหลังเก็บมือส้นเท้าเปิด ในจังหวะที่สองนะครับให้ยกเท้าหลังขึ้นนะครับเป็นจังหวะฉีกเท้านะครับปฏิบัติของเป็นสามอย่างนะครับฉีกเท้านะครับยกมือหน้าอยู่ท่าตรงนะครับดึงมือหลังกลับอยู่ท่าตรงจากนั้นปฏิบัติท่ายกอกก่อนค่อยนับ กำลังพลเอาอยู่จังหวะ ต่อไปเป็นการปฏิบัติ นะครับเป็นท่าเดินสวนสนามและการหยุดจากการเดินสวนสนามแบบเปิดจังหวะพร้อมนับนะครับเปิดจังหวะพร้อมนับข้อแตกต่างกับปิดจังหวะนะครับคือเปิดจังหวะ นะครับแล้วก็กลับมาสู่ท่าลงในจังหวะที่สอง กำลังพลสวนสนามเอ้า ต่อไปนะครับเป็นการปฏิบัติในการหยุดจากการเดิน สวนสนามนะครับในการปฏิบัติในการเปิดจังหวะไม่นับนะครับให้ปฏิบัติต่อเนื่อง กำลังพลสวนสนามเอ้า เดิน ในท่าซอยเท้าหยุดในการซอยเท้าทั้งสามแบบครับอย่าให้ทำในรูปแบบที่หนึ่งคือนะครับหยุดในการซอยเท้าแบบปิดจังหวะพร้อมนะ กำลังพล ซอยเท้าเอ้า ปิดจังหวะ ปิดจังหวะเอ้า ต่อไปเป็นการปฏิบัตินะครับในท่าหยุดจากการซอยเท้าให้ปฏิบัติแบบเปิดจังหวะพร้อมนะ กำลังพล ซอยเท้าเอา เอา หยุด ต่อไปเป็นการปฏิบัตินะครับในท่าหยุดจากการซอยเท้าให้ปฏิบัติแบบเปิดจังหวะไม่นับนะครับเปิดจังหวะไม่นับกำลังพลซอยเท้าเอา เอา หยุด ในท่าเดินจากการซอยเท้าแบบปิดจังหวะ นะครับไม่ใช่ปฏิบัติในท่าซอยเท้าจากการเดินแบบปิดจังหวะของนับ กำลังพล ซอยเท้าเอา การเดินจังหวะ นะครับในจังหวะที่สองให้เตะเท้ามา พร้อมนับนะครับจะเดินสวนสนามต่อไป หน้าเดินจังหวะลง ซ้าย ซ้าย ซอยเท้าจังหวะ จังหวะที่สองยกเท้าขึ้นเท้าถึงพื้นนับต่อนะครับและซอยเท้าต่อ และจากนั้นจะสั่งแถวหยุดให้ปฏิบัติแบบเปิดจังหวะไม่ต้องนับนะครับแถวหยุดแบบเปิดจังหวะไม่ต้องนับ ซอยเท้าจังหวะโอ้ เอา เอา หยุด ต่อไปเป็นการปฏิบัติในท่าซอยเท้าจากการเดินนะครับเดินจากการซอยเท้าให้ปฏิบัติแบบเปิดจังหวะพร้อมนับ กระพุนซอยเท้าเอา เท้า เดิน ซอยเท้า เอา ครับแถวหยุดไม่ต้องนับ เอา หยุด ต่อไปนะครับจะให้ปฏิบัติในท่าซอยเท้าจากการเดินและเดินจากการซอยเท้าให้ปฏิบัติแบบเปิดจังหวะไม่ต้องนับนะครับเปิดจังหวะไม่ต้องนับกำลังพลซอยเท้าเอา เอา เดิน ซอยเท้า นะครับสั่งแถวหยุดไม่ต้องนับเอา หยุด ต่อไปให้ปฏิบัตินะครับท่าเปลี่ยนจากการเดินเป็นการวิ่งและเปลี่ยนจากการวิ่งเป็นการเดินให้ปฏิบัติแบบปิดจังหวะพร้อมนับ กำลังพลวิ่งต่อวิ่ง แล้วจังหวะ แล้วจังหวะเอา แล้วจังหวะเอา เอาแล้วจังหวะนี่ วิ่งแล้ววิ่งจังหวะ วิ่งแล้ววิ่งจังหวะเอา ปฏิบัติแบบเปิดจังหวะไม่นับเอา หยุด ต่อไปนะครับเป็นการปฏิบัตินะครับเปลี่ยนจากการเดินเป็นการวิ่งและเปลี่ยนจากการวิ่งเป็นการเดินให้ปฏิบัติแบบเปิดจังหวะพร้อมนับนะครับเปิดจังหวะพร้อมนับ กำลังพลวิ่งเข้าวิ่ง เดิน เอาหนึ่งสองสามสี่ วิ่งเดินวิ่งหนึ่งเอา เอาหยุด ต่อไปนะครับเป็นการปฏิบัติ ในท่าเปลี่ยนจากการเดินเป็นการวิ่งและเปลี่ยนจากการวิ่งเป็นการเดิน ปฏิบัติแบบเปิดจังหวะไม่นับนะครับเปิดจังหวะไม่นับกำลังพลวิ่งหน้าวิ่ง เดิน ทำ วิ่งหน้าวิ่ง เอาหยุด ครับน้ำหนักเท่ากันวิ่งเข้าหลังเป็นกระบอกแบ่งนะครับน้ำหนักจะสูงกว่าครับ เมื่อสิ้นกระบอกวิ่งนะครับให้ท่านปฏิบัติท่าวิ่งนะท่าวิ่งนะครับ มือขึ้นเท้าขึ้น มือขึ้นเท้าขึ้น ตกน้ำหนักของถ่ายข้างหน้าย่อเข่าซ้ายแล้วก็เช็คตัววิ่งออกไปอย่าให้ปฏิบัตินะครับถ้าแถวหยุดแบบปิดจังหวะพร้อมครับ กำลังพล วิ่งหน้า วิ่ง ไอ้จังหวะตึ้ง แถวจังหวะเอา เอาแถวจังหวะเอา เอา แถวจังหวะสี่ เอ๊ แถวจังหวะห้า ต่อไปนะครับจะให้ปฏิบัติท่าหยุดจากการวิ่งแบบปฏิบัติแบบเปิดจังหวะพร้อมนับนะครับเปิดจังหวะพร้อมนับกำลังพล วิ่งเข้าวิ่ง เอา หยุดหนึ่งสองสาม เอ๊ ห้า ต่อไปนะครับจะให้ปฏิบัติท่าหยุดจากการวิ่งให้ปฏิบัติแบบเปิดจังหวะไม่นับนะครับเปิดจังหวะไม่นับจะปฏิบัติต่อเนื่องนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้ากำลังพล วิ่ง วิ่ง เอา หยุด